คุณเสียฝ่ายเดียวเหรอคะ ไม่ใช่ ฝั่งฉันก็เสีย คุณก็เสีย ถ้าสงครามมันก็ต้องเสียอยู่แล้ว แล้วคุณน่ะเอาเครื่องบินมาลงระเบิดอะ ผิดกฎสงครามของสากลไหมคะ แล้วก็ทุกวันนี้เด็กคนแก่ที่อยู่ชายแดนน่ะ คุณน่ะปล่อยก๊าซที่มีพิษอะค่ะ ทุกคืนเลย ทหารน่ะ ฉันเพิ่งจะไปเจอแล้วก็สอบถาม เขาบอกว่าเขาโดนที่มีสารพิษมาทุกคืนทุกคืนอะ ป่วยกันตาย อันนี้คุณบอกว่าคุณไม่ได้ทำเหรอคะ สาบานไหมคะ
โอ้โห ทุกคน สาวเขมรปากแจ๋วบอกว่าประเทศไทยนี้ใช้เครื่องบินรบ F-16 ปล่อยก๊าซสารพิษ ทำให้คนเขมรตุยหรือว่าป่วยไข้เนาะ ป่วยไข้อย่างหนักหน่วงทุกคน เห็นแล้วแบบ โอ้โห มันบ่งบอกจริงๆ ว่าไม่โง่จริงไม่ใช่เขมรเนาะ ดูหน้าตาทุกคน การศึกษาก็น่าจะดีเนาะ แต่ทำไมถึงพูดในสิ่งที่มันไม่ใช่เรื่องจริงทุกคน นางบอกว่าประเทศไทยนี่ใช้เครื่องบินรบช่วงรบกันเนาะ บอกว่าประเทศไทยนี่เป็นคนเปิดก่อน นางมั่นอกมั่นใจเนาะ ถ้าประเทศไทยบอกว่าประเทศกัมพูชานี่ไม่ได้เปิดก่อน ประเทศไทยนี่เปิดก่อน ถ้าคนไทยกล้าจริงเนาะ ส่วนนางเชิญชวนคนไทยไปสาบานเนาะ ไปสาบานว่าประเทศไหนจะเป็นคนเปิดก่อนเนาะ นางมั่นอกมั่นใจจริงๆ ทุกคน และที่สำคัญ นางบอกว่าประเทศไทยนี่ไม่ได้ใจดีเนาะ ในช่วงก่อนก็นางบอกว่าประเทศไทยนี่บอกว่าทางเขมรพึ่งพาประเทศไทยในช่วงสมัยสงคราม ในช่วงสมัยเขมรแดงทุกคน นางบอกว่าประเทศไทยนี่ไม่ได้ใจดีหรอก พื้นแผ่นดินไทยเนี่ย ถ้าเป็นของคนไทยจริงๆ คนเขมรไม่ได้อยู่หรอก เพราะอะไร ขนาดข้ามไปเนาะ ตามแนวชายแดนข้ามไปไม่มีบัตร ทหารไทยก็จับไปแล้ว นางบอกว่านางรู้สันดานของคนไทยดี รู้สันดานของทหารไทยดี ทหารไทยไม่ได้ใจดีขนาดนั้นหรอกทุกคน โอ้โห ปากแซ่บจริงๆ ทุกคน มาดูมาชมคลิปวิดีโอด้วยกันนะทุกคนว่าจะเป็นยังไง ສະບາຍດີ ສະບາຍດີພີ່ໆ FC ທາງຝັ່ງໄທ ແລ້ວກະຝັ່ງລາວນຳເດີ້ຈ້າ ແລ້ວກະທາງຕ່າງປະເທດນຳເນາະພີ່ນ້ອງ. ເຊິ່ງເລື່ອງລາວມື້ນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ เราจะมาพูดถึงเรื่องสาวเขมรปากแจ๋วทุกคน นางบอกว่าประเทศไทยนี่ตอนเริ่มสงครามนี่ทุกคนก็ใช้เครื่องบินรบ ซึ่งเป็นอาวุธที่รุนแรง ทำให้พลเรือนทางเขมร หรือว่าทหารทางฝั่งเขมรตุยไปหลายร้อยชีวิต และยังว่าทุกคน ประเทศไทยนี่ใช้เครื่องบิน F-16 นี่ปล่อยสารพิษหรือว่าแก๊สพิษให้กับทางเขมรไม่หยุดไม่หย่อนเนาะทุกคน โอ้โห บอกได้เลยงานนี้เนาะ ไม่โง่ไม่ใช่เขมรจริงๆ ทุกคน ซึ่งน้องรัตมีคลิปวิดีโอจะให้พี่ๆ FC ได้ดูได้ชมด้วยกันเนาะ เป็นคลิปวิดีโอของสาวเขมรที่ออกมาพูดว่าประเทศไทยนี้เป็นคนเริ่มก่อน และใช้อาวุธที่ผิดหลักสากลเนาะพี่น้อง ใช้เนาะ อย่างเช่น F-16 เพราะว่าทางเขมรไม่มีเนาะ บอกได้เลยว่างานนี้นะ ถ้าไม่โง่ไม่ใช่เขมรจริงๆ ทุกคนมาดูมาชมคลิปด้วยกัน
คุณเสียฝ่ายเดียวเหรอคะ ไม่ใช่ ฝั่งฉันก็เสีย คุณก็เสีย ถ้าสงครามมันก็ต้องเสียอยู่แล้ว แล้วคุณน่ะเอาเครื่องบินมาลงระเบิดอะ ผิดกฎสงครามของสากลไหมคะ แล้วก็ทุกวันนี้เด็กคนแก่ที่อยู่ชายแดนน่ะ คุณน่ะปล่อยก๊าซที่มีพิษอะค่ะ ทุกคืนเลย ทหารน่ะ ฉันเพิ่งจะไปเจอแล้วก็สอบถามเขาบอกว่าเขาโดนที่มีสารพิษมาทุกคืนทุกคืนอะ ป่วยกันตาย อันนี้คุณบอกว่าคุณไม่ได้ทำหรอคะ สาบานไหมค่ะ ดิฉันอยากจะไปชวนคนไทยที่บอกว่ากัมพูชาเริ่มก่อน กัมพูชายุไปพยายามจะทำให้เกิดสงคราม สาบานกันไหม สาบานกันให้ตายไปข้างหนึ่งอะ ตายทั้งตระกูลเจ็ดชั่วโคตรไหมคะ ดิฉันยอมค่ะ ถ้าฝั่งเนี้ยเป็นฝ่ายเริ่มก่อน เพราะว่าเราไม่อยากจะเริ่มอะไรทั้งสิ้น เราอยากให้จบ แต่ฝั่งคุณไม่จบ รื้อบ้านของชาวบ้าน พิการ แก่ ตัวน้อยๆ ตัวเล็กๆ จนๆ ทั้งนั้น คุณบอกว่าเป็นที่ดินของคุณ แต่ว่าทำไมมีบ้านของประชาชนอยู่เหรอคะ คุณคิดว่าคนไทยจะใจดีให้คนกัมพูชาอยู่เหรอคะ มีพาสปอร์ตไม่มีอะไรเขาก็จับแล้วค่ะ ดิฉันเคยอยู่ชายแดนมาก่อน ฉันรู้สันดานของทหารดี ยิ่งทหารไทยนะ เขาไม่ได้จะใจดีแบบว่า เออ มาอยู่เถอะ มาอยู่เถอะ เดินเข้าไปแค่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่เขาก็จับแล้วค่ะ คุณกล้าสาบานไหมล่ะ แล้วคุณตายอยู่ฝ่ายเดียวเหรอคะ คุณสาบานไหม ให้ทหารมาสาบานไหมว่าไม่ได้ปล่อยก๊าซพิษทุกคืนเนี่ย ทุกวันนี้ยังปล่อยเลย แล้วเอาอะไรอะ เครื่องบินที่คุณมีอะ เอามาลงระเบิดเนี่ย คนตายไปเท่าไหร่ เสียหายไปเท่าไหร่ คุณกล้าพูดไหมว่าคุณไม่ได้ทำอะ ถ้ามันเกิดสงครามมันก็ต้องยิงไปยิงมาอยู่
โอ้โห พี่น้อง นี่แหละเนาะ คือบอกได้เลยว่าไม่โง่จริงไม่ใช่เขมรเนาะ นางพูดแบบมั่นอกมั่นใจเนาะว่า ปัจจุบันนี้แผ่นดินที่ประเทศไทยยึดคืนนะ ยังเป็นของเขมรเหมือนเดิม ยังตั้งแต่หลกตั้งแต่เข้าก็เป็นของเขมรเนาะ นางมั่นอกมั่นใจเนาะ หาว่าประเทศไทยนี่อยากได้ดินแดนของบ้านเขา นางมั่นใจว่าดินแดนที่เขมรอยู่ในปัจจุบันเป็นของเขมรเนาะ และนางยังบอกว่าประเทศไทยนี่ทวงบุญคุณว่าสมัยก่อนประเทศไทยนี่ช่วยเหลือเขมรเนาะ ช่วงสงครามเขมรแดงทุกคน นางบอกว่าถ้าเป็นดินแดนของไทยจริงๆ นะ คนไทยไม่ได้ใจดีหรอก ไม่ได้ให้เขมรอยู่หรอก เพราะอะไร เพราะนางรู้สันดานของคนไทยดี นางรู้สันดานของทหารไทยดีเนาะพี่น้อง นางยังบอกว่าทหารไทยเนี่ย ถ้าเจอคนที่ผิดกฎหมายไม่มีบัตรเนี่ยก็จับไปแล้ว เฮ้ยทุกคน ไม่มีบัตรเขาก็จับอยู่แล้ว เพราะว่าอะไร เพราะว่าคุณเข้าไปแบบผิดกฎหมาย ถ้าคุณไปแบบถูกกฎหมาย ใครจะไปจับคุณล่ะ อันนี้ประเด็นหนึ่งนะทุกคน และอันสองมา นางบอกว่าประเทศไทยนี่ใช้เครื่องบินรบ F-16 ซึ่งเป็นอาวุธที่ร้ายแรง เป็นอาวุธที่ผิดหลักสากลเนาะ ว่าประเทศไทยนี่เปิดก่อนใช้ F-16 ถล่มบ้านเขานี่ ทำให้ทหารฝั่งเขานี่ตุยไปหลายร้อยชีวิต โอ้โห ทุกคน นางแบบพูดอย่างมั่นอกมั่นใจนะ และยังเชิญชวนทางฝั่งไทยนี่ไปร่วมสาบาน ว่าถ้าประเทศไทยนี่เปิดก่อน ขอให้ตุยไปเจ็ดชั่วโคตร ป๊าด พี่น้อง คือนาง คือหญิงสาวเขมรนี่คือมั่นอกมั่นใจจริงๆ ทุกคน และปัจจุบันนี้ทางประชาชนชาวเขมรก็ยังได้รับสารพิษจากทางฝั่งไทยปล่อยทุกคน นี่แหละที่มาของคำว่า ทำไมคนเขมรถึงปลูกฝังกันอย่างนี้ทุกคน น้องรัฐก็ไม่เข้าใจเนาะ คือเขาไม่ยอมรับความจริงสักอย่างทุกคน ยังบอกว่าประเทศไทยนี่ใช้เครื่องบิน F-16 น่าจะอันนี้หรือเปล่าทุกคน เป็นหมอก เป็นเมฆยามเช้าเนาะ ซึ่งมัน ถ้าบ้านน้องรัฐนะ บ้านน้องรัฐเนี่ยเขาจะเอิ้นว่าหมอกยามเช้าทุกคน เพราะอะไร เพราะว่ามันจะบ่งบอกถึงรัศมีแห่งธรรมชาติ ถึงมันจะสื่อถึงว่าธรรมชาติแห่งนี้ยังมีความอุดมสมบูรณ์ ยังมีความอุดมสมบูรณ์นั่นแหละทุกคน มันบ่งบอกถึงธรรมชาติที่แท้จริงเนาะ ยังไม่มีการทำลาย ยังไม่มีการตัดไม้ทำลายป่า มันก็ยามเช้ามันก็มีเมฆมีหมอกเป็นเรื่องธรรมดา แต่หญิงสาวเขมรนะทุกคน พูดเอาเป็นตุเป็นตะ หาว่าเป็นแก๊สพิษที่คนไทยนะปล่อยลงมา ทำให้ทางบ้านเขาเนี่ยรับสารพิษ ป่วย ป่วยแล้วยังไม่พอนะทุกคน ยังขอความเห็นใจจากประเทศไทยนี่ให้รับส่งเนาะ รับส่งไปรักษาที่ประเทศไทย พอประเทศไทยเขาสวนกลับแล้วก็ไม่พอจมพอใจทุกคน ทางประเทศไทยเขาก็จะรับมารักษาทำไม ทางบ้านคุณเนาะ ทำร้ายไปหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาล บ้านเรือนประชาชนเนาะ ยังมีหน้ามาขอให้เขาช่วยเหลือ โอ้โห ทุกคน บอกได้เลยว่าประเทศไทยนะ เขาจำฝังใจสิ่งที่พวกคุณทำเขาเนาะ มันไม่ใช่เรื่องน้อยๆ เลย ซ้ำไม่หนำ คุณใช้ อาวุธที่ร้ายแรงเหมือนกันปะทะเขา พอเขาใช้ F-16 เนาะ F-16 ถล่มคืน เป็นไงล่ะ มันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วในด้านกองทัพอากาศไทยที่เขาต้องใช้อาวุธเพื่อสกัดกั้น เพื่อปกป้องประชาธิปไตย ปกป้องพื้นแผ่นดินไทยเนาะพี่น้อง มันเป็นเรื่องธรรมดาที่เขาจะใช้เครื่องบิน F-16 ถ้าคุณมีนะ ถ้าประเทศคุณมี คุณก็ใช้เหมือนกัน อันนี้ทางเขมรนี่ไม่มี ก็เลยไม่ใช้ พอประเทศไทยเขามีอาวุธยุทโธปกรณ์ที่เด็ดๆ มีเยอะ เขาก็ใช้สกัดกั้น พอไม่มีก็ใส่ร้ายเขา หาว่าประเทศไทยนี่รังแก หมอกยามเช้าก็ว่าประเทศไทยนี่ปล่อยสารพิษ โอ้โห ยอมรับจริงๆ เนาะพี่น้อง คนเขมรเนี่ยเขาปลูกฝังกันอย่างนี้จริงๆ ไม่ยอมพูดความจริงให้ประชาชนนี่ตาสว่าง ให้รู้ความจริงว่า เออ มันเป็นอย่างนี้นะ มันเป็นอย่างนี้นะ ไม่ มีแต่ปลุกระดมกันให้เข้าใจในสิ่งผิดๆ เนาะพี่น้อง คือสาวเขมรท่านนี้และทุกคนดูหน้าตานี่การศึกษาก็ไม่ธรรมดานะ แต่ทำไมถึงพูดเหมือนคนไม่มีการศึกษาเลย เหมือนไม่รู้เลยว่าอะไรเป็นอะไรเนาะ เหมือนแบบเขาปลูกฝังกันให้แบบรู้แต่สิ่งที่ผิดๆ เนาะ คือมันดูเหมือนคนละโลกกับประเทศไทยเลย ประเทศไทยนี่เขาจะคัดสรรข้อมูลที่มีมูลความจริงมาเปิดเผยให้ประชาชนได้รู้ความจริงว่า เออ อันนี้มันเป็นอันนี้นะ ทางประเทศเขานี่ทุกคนบางครั้งก็ยังปกปิดนะ ปกปิดเนาะ ช่วงศึกสงครามนี่ก็ปกปิดว่าทางทหารฝั่งเขานี่ตุยแค่ 16 คนเนาะ ตุยไปนิดเดียวเนาะพี่น้อง ทางประเทศไทยนี่ตุยไปเป็นพันเป็นหมื่น นี่แหละทุกคน ปลุกระดมในทางที่ผิดๆ เนาะ เห็นแล้วแบบ โอ้โห สงสารจริงๆ เนาะ คนเขมรต้องมาเจอแบบ ต้องมาเจอสังคมแบบนี้ ต้องมาเจอข้อมูลที่ลบๆ แบบนี้ทุกคน เอาละเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้น้องรัฐขอบคุณขอบใจพ่อแม่พี่น้องเด้อจ้าที่เข้ามารับชมคลิปน้องรัฐเนาะ ฝากพี่ๆ FC กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆ ไปเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน